สวัสดีค่ะ ชื่อนีรนุชคุณากรค่ะ ชื่อเล่นชื่อจิ๊บ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ ยู เอ็น ดี พี ตำแหน่ง Disability Advisor ค่ะ จิ๊บคิดว่าตอนแรกที่ทำงานที่ Living เนี่ย แล้วเรามีความเปราะบางด้านความคิดนะคะ คือจิ๊บเป็นโรคจิตเภทใช่ไหมคะ ก็จะมีบางอย่างที่เราคิดไปเองเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานจะคิดกับเรายังไง เขาต้องคิดกับเราแบบนี้แน่ๆเลย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราปรุงแต่งไปเอง สัมผัสได้ใช่ไหมคะว่าคนนี้กำลังพูดจริงกับเราหรือว่ากำลังพูดไม่จริงกับเราอยู่ แต่ด้วยความที่ว่าเขาเข้าใจเราอะค่ะ เขาก็รับฟังเรา แม้เขาก็จะไม่เชื่อหรอกนะว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยเป็นจริง เพียงแค่เขารับฟังแค่นี้ค่ะ มันก็ทำให้เราคลายความกังวล แล้วก็รู้สึกว่ามีคนที่เป็นห่วงเราอยู่อะค่ะ เราก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาแม้ว่าเราจะประสบกับความยากลำบากทางความคิดของเราอะค่ะ รู้สึกว่าทุกคนเก่งภาษาอังกฤษมากๆกันหมดเลย เราก็กังวลว่าเฮ้ยเราจะอ่านช้าไปไหมนะทำงานช้าไปหรือเปล่า เราจะทันคนอื่นไหมนะอย่างเงี้ยค่ะ คนที่มีปัญหาด้านความคิดหรือว่ามีความเปราะบางด้านความคิด ก็ไปพูดว่าเอ้ยฉันเนี่ยถูกคุกคามทางเพศนะ คนอื่นอาจจะไม่เชื่อและบอกว่าเป็นอาการทางจิตเวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การป้องกันคือจิ๊บจะมี morning ritual ก็คือกิจวัตรประจำวันเป็นพิธีกรรมตอนเช้า จิ๊บตื่นมาตอนเช้า จิ๊บดื่มกาแฟ จิ๊บก็จะมีการหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆประมาณ สิบ รอบ สวดมนต์ อธิษฐาน เขียน journal หรือว่าเขียนบันทึก แล้วก็ออกกำลังกายค่ะ อ่า คือว่าคุยกับเพื่อน ปรึกษาเพื่อน อยู่กับตัวเอง คุยกับตัวเอง ก็เป็นการเขียน journal อะค่ะ ด้านการทำงานเป็นทีม พัฒนา mindset ในการเปิดรับการเรียนรู้ของตัวเองค่ะ เปิดใจกับผู้ป่วยจิตเวช ผู้ที่มีประสบการณ์ตรงกับโรคจิตเวช เขาก็เป็นคนเหมือนกันนะคะ มีความคิด มีความรู้สึก อยากมีความสุข แล้วก็ไม่ชอบความทุกข์เหมือนกัน ก็อยากให้เปิดใจเข้าใจเขาอะค่ะ สำหรับคนที่ป่วยก็อยากจะบอกว่าขอให้มีความหวัง แล้วก็อยากจะบอกว่าโรคจิตเวชสามารถรักษาได้ค่ะ